โอ้นะยิงกันมันนะ ผู้ชมดูกันได้เลยนะมาตื้อมั้ง
มันนะครับโอ้ยมันตอนนี้ จะมากลุ่มรถกันตามเป็ดนะครับ
ยบ นี่
แล่พื้นเด็กคนนะครับโอ้ย
อันนี้ตัวสกันนะ มาดูกล้องตัวสกันก่อนนะ
เยงนะครับโอ้ยเยง
นี่นะ ตัวสกันนะมือนะกิ่งนะ ตัวสกันชอบถือนะ นี่วันแม่นะ นี่คนที่เล่นก็คือน้องมิวครับ
ว้าว
มิวครับ ตอนนี้นี่ผมครับผมโฟครับโฟครับที่ถือครับ นี่บ้านผมนะครับ
บ้านโฟนะครับตอนนี้อยู่บ้านโฟ
นี่ครับนี่ครับ
เจอกันเมื่อจะคลิกไม่ได้ตันระวังนะครับ ก็เลยแตกเสียก่อน
ผมซื้อแรดของต้นกันนะ ล้านกว่าครับ มันเทพครับ ตอนนี้3เพชรแล้วครับ ผมซื้อจาก1เพชร1จุดครับ นี่3เพชรแล้วครับ ผมจะเล่นให้ถึงยอดดาวเลยครับ
ตอนนี้ก็ไปดูตานบีนะครับตานบี ว่ามีคนหรือไม่กับตานบี
มาแล้วนะ เรียนมันหลุดก่อนนะ
แต่ครับ ไม่ได้เต้าหักตองนะครับ ขอโทษทีครับผู้ที่ชมอยู่ครับ ไม่ได้เต้าหักตองจริงๆครับ เรามาชมปืนก่อนนะครับ
ชมปืนกันก่อนนะ
อันนี้เกินกิตูนิเวศนะครับ นี่ผมเดี๋ยวผมจะถือ SVD นะครับหรือ ไรเฟิลจุมิง ยิงครับ ได้แล้วนะครับโอ้ยกู้คนครับกู้ กู้ตาครับกู้ตา กู้คนตา ตายโอ้แม่ม ตายผล ของเราในปืนนี้แพ้นะครับ ตอนนี้กำลังจะมือปืนหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ
เปลี่ยนปืนนะพูด เปลี่ยนปืนได้
เดี๋ยวโฟก็จะ ถือฮักแล้วผมถือ HVD
ก็ชินนับ HVD เราก็ชินผมชินนักครับ SVD ยิงรัวนะผม3เพชรนะ คุณไม่ต้องห่วงครับ3เพชร
ผมจะลงไปแล้วนะครับ
SVD อะ
องเอนะครับองเอ
เอาเข้ากูตานงอนนะ ตานลง
คู่เถอะครับ ตายหมดแล้ว
กูเลี้ยงนะครับตอนนี้ชนะไปแล้ว
ใช่แล้วครับ ตอนนี้น้องโวครับ จะถึงหักอีกนะครับ ไปเลยนะครับ ไปดูฐานบีกันก่อนตอนนี้
พวกเรา ผมจะยกนะครับตอนนี้
องเอครับเอ
เอนะไปแล้วนะผมไม่เกี่ยวใครครับ ตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องใครครับ
โอ้ย
ตีบคืนครับ HVD กำลังจะถืออีกนะ เขาไม่ถือแล้วนะเขาไม่ถือครับยิงยากครับ มันยิงยากเกินครับ มันคือ sniper ครับ เลยยิงยากนะ นี่ครับเขามาจะมาโชว์หักด้วยนะครับ อัมเป็ดนะครับดูนะ เล่นหนักเขาเล่นตื้อนะ วุบเห็นไหมครับ ดูนะเขาเล่นเทพๆนะ คนนี้เขาชินักนะ มีปักนะ มีวันแม่นะครับวันแม่ 12 12 สิงหา258ครับ นี่วันพุธครับวันพุธ 12 สิงหานะครับ วันพุธ
จะไปห้องบี
วีนับก็ไปหาแล้วห้องบี คือฐานบีนั่นแหละครับ ไม่ใช่ห้องบี นี่ผมทอดสกันนะครับทอดสกัน ทอดสกันนะจ๊ะ
ยิงได้ตัวนึงนะครับ เราเลือดมันเหลือน้อยขึ้น ตายหมดแล้วครับเราตอนนี้เราจะกู้ระเบิดกัน
คู่ไม่ทันนะครับ
กู้กันไม่ทันนะครับ
มันใช่คู่เนี่ยครับ